สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่นิวจะลองมาทำการแต่งตัวเป็นแอร์โฮสเตสพนักงานบริการบนเครื่องบินนั่นเองนะเดี๋ยวลองมาแต่งกันเลยดีกว่าด้วยความที่พี่นิวเนี่ยได้ทำการแบบว่าซื้อตัวละครตัวนี้มานะซึ่งเป็นตัวละครรูปร่างผู้หญิงที่เหมือนจะเข้ามาใหม่ล่าสุดเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นแอร์โฮสเตสกันแล้ววันนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการใส่เสื้อแอร์โฮสเตสเข้าไปนะก็เป็นประมาณนี้แต่คราวนี้เนี่ยรู้สึกว่าช่วงขาด้วยความที่แบบว่าช่วงขาเนี่ยเออมันดูใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็จะลองแบบเปลี่ยนขาดูนะตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนขาเรียบร้อยแล้วก็เอาขานี้มาใส่ละกันนะต่อไปเราก็จะลองมาปรับโครงสร้างดูก็จะให้แบบว่าเป็นตัวละครแอร์โฮสเตสที่ดูสวยน่ารักนะก็คือเหมือนกับว่าเราก็จะไม่เอาตัวสูงเกินนะคือแบบว่ารูปร่างประมาณนี้กำลังแบบน่ารักปุกปิ๊กผอมเพรียวต่อไปก็มาเปลี่ยนสีผิวกันนี่ก็จะเป็นสีผิวแบบนี้โอ้โหพอเปลี่ยนสีผิวเป็นแบบนี้คือแบบดูสวยแล้วก็น่ารักขึ้นมาเลยส่วนทรงผมหน้าตาหรืออะไรเนี่ยพี่นิวก็จะไม่เปลี่ยนนะด้วยความที่มันมากับตัวละครนี้อยู่แล้วแล้วมันก็ดูน่ารักเหมาะกับการเป็นแอร์โฮสเตสอยู่แล้วนะทุกคนต่อไปเรามาใส่ท่าทางแล้วกันนะคือท่าทางของแอร์โฮสเตสเนี่ยก็ต้องแบบว่าเป็นท่าทางที่ค่อนข้างจะติด glam หน่อยละกัน <laughs> อันนี้คือท่าเดินเหรอเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเดินใน Brookhaven เนี่ยพี่นิวว่าน่าจะเลิศนะเอาเป็นท่านี้ละกันนะอันนี้คือท่าเดินของแอร์โฮสเตสละกันแล้วเราก็ได้เอาตัวละครแอร์โฮสเตสเข้ามาอยู่ใน Brookhaven และแอะ แอะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วรู้สึกว่าเสื้อเออเสื้อเสื้อไม่มาด้วยก็เลยทำการใส่เสื้อแบบนี้เข้ามาแทนละกันนะด้วยความที่ map Brookhaven เนี่ยเสื้อผ้าท่อนบนเนี่ยต้องมิดชิดนิดนึงก็เลยแบบว่าทำการเปลี่ยนเป็นใส่เสื้อแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน Brookhaven เนี่ยมีอาชีพแอร์โฮสเตสไหมโดยการที่ไปคลิกตรงนี้นะหลังจากที่เลื่อนดูแล้วนั้นอาชีพแอร์โฮสเตสมีทุกคนนี่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอ้าวว่าไปนะจากการที่เลื่อนดูแล้วเนี่ยโอ้โหใน Brookhaven นี่คือมีอาชีพครบเลยนี่เลยก็มีอาชีพแอร์โฮสเตสหรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะอันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปที่สนามบินกันดูนะมาอันนี้คือแบบพี่นิวก็คือแบบแต่งมาแบบเต็มยศเลยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแต่ก็รู้สึกว่าเอ่อไม่มีใครมาใช้บริการสนามบินเลยเป็นสนามบินที่ช่างดูเงียบเหงาเหลือเกินด้วยความที่เราแต่งเป็นแอร์โฮสเตสมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าอ่าลองมาแบบขึ้นเครื่องบินสักหน่อยนี่เลยขึ้นไปขึ้นไปแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วขนาดเราเข้ามาในเครื่องบินนะก็ยังไม่มีใครทำยังไงดีอ่าเราก็ต้องแบบไปชวนเนี่ยไปชวนคนในเซิร์ฟมาขึ้นเครื่องบินกันด้วยความที่เราเนี่ยมาทำอาชีพแอร์โฮสเตสแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกระโดดร่มลงไปเลยดีกว่านะมา <laughs> กระโดดเอ้ยเดี๋ยวนะไหนนะร่มไม่มีร่มอ๋อมีมีตกใจโอเคนี่แล้วเดี๋ยวจะแบบว่าลองมาชวนคนแบบอ่าไปขึ้นเครื่องบินกันเพราะว่าตอนนี้สนามบินเราแทบไม่มีใครเข้าไปใช้บริการเลยดูเหมือนกับว่าเรามาเจอคนไทยนะโอ้โหแต่งตัวแบบนี้น่าจะคนไทยแหละกางเกงเบนเทนดีจ้าสวัสดีจ้าคนไทยปะสวัสดีจ้าเธอสวัสดีเฮ้ยเธอน่ะสนใจไปใช้บริการสนามบินไหมสนใจไปขึ้นเครื่องบินหรือเปล่าคนไทยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เขาเอายาดมตาหงไทยขึ้นมาดมแล้วอะไรนะได้ได้ด่า ได้ด่านะคืออะไรอะอะไรคือได้ด่านะ <laughs> ก็เลยถามไปว่าอะไรนะเมื่อกี้นายพิมพ์อะไรมาน่ะอะไรคือได้ด่านะเดี๋ยวมารอคำตอบเขากันว่าเขาพิมพ์อะไรของเขาเนี่ยแล้วเขาก็พิมพ์ตอบกลับมาว่า อะ อะไรอ่ะ <laughs> นี่ว่าเขาคงไม่ไปขึ้นเครื่องบินกับเราแล้วแหละนะดูทรงแล้วก็เลยทำการอุ้มมาเลยดีกว่านะไหนๆเขาก็ไม่ไปกับเราสักทีนี่ก็เลยอุ้มมาเลยเพราะว่าสนามบินเราเนี่ยไม่มีคนมาใช้บริการนะเป็นการอุ้มลูกค้ามาขึ้นเครื่องบินมาแล้วเขาก็ไม่ดิ้นด้วยนะ <laughs> ผ่านเครื่องสแกนปะเนี่ยโอเคผ่านเครื่องสแกนแสดงว่าไม่มีอาวุธมาใช้บริการเครื่องบินบ้างนะเพราะว่าแอร์โฮสเตสเหงามากเฮ้ยเพื่อนเดินเข้าไปด้วยอ่ะเพื่อนเดินเข้าไปยังโอเคมาค่ะมาใช้บริการได้เลยนะคะถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะใส่กางเกงเจเจลายเบนเทนเดี๋ยวเราก็จะบริการเขาโดยการที่นี่เลยเข็นรถเข็นนะอ่าเอาอะไรคะเอาอะไรคะหิวอ่ามาถึงก็บอกว่าหิวเลยหยิบเลยค่ะกินอะไรก็หยิบระวังตกหลุมเครื่องบินนะเออไม่ใช่ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องบินสั่นเนี่ยเครื่องบินสั่นนะอ่าแล้วเขาก็เอาอะไรไปกินนะเอานมเปรี้ยวไปกินหยิบได้เลยนะคะอยากกินอะไรก็หยิบได้เลยนะคะมีโดริโทสมีโค้กมีพิซซ่านะคะมีนมเปรี้ยวไปชลบุรีจอดที่ชลบุรีด้วยโทษนะคะคือ <laughs> เออให้เราไปจอดชลบุรีเหรอคะเชิญเข้าห้องน้ำได้ตามสบายเลยนะคะเชิญเข้าได้เลยค่ะโอ้ยเข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> โทษค่ะโทษโทษทีไปนั่งให้มันเป็นระเบียบค่ะเห็นไหมเนี่ยว่าตอนนี้เครื่องบินสั่นนะคะนั่งค่ะนั่งโอเคอ่าแล้วแต่เลยค่ะจะนั่งท่าไหนก็นั่งเลยนะคะรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้ดูวุ่นวายมากเลยเนี่ยผู้โดยสารคะผู้โดยสารเราต้องเรียกว่าผู้โดยสารไม่ใช่ลูกค้าเออผู้โดยสารคะนั่งให้มันเป็นที่เป็นทางเลยค่ะผู้โดยสารเดินไปเดินมาแบบนี้เห็นไหมคะว่าเครื่องบินมันสั่นนะคะนั่งให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะคะก็เลยบอกไปว่านั่งให้เป็นระเบียบด้วยค่ะนะคะนั่งให้เป็นระเบียบค่ะยังอีกยังจะยืนอีกนั่งค่ะนั่งให้เป็นระเบียบค่ะตอนนี้ผู้โดยสารก็ดมยาดมตาหงไทยจนหน้าตามึนไปหมดแล้วเห็นไหมคะเนี่ยว่าเครื่องบินมันสั่นนะคะตกหลุมอากาศเหมือนกับว่าผู้โดยสารคนนี้พูดยากเหลือเกินมีการเดินมาเปลี่ยนช่องด้วยเป็นไงโอ้โหบอกให้นั่งก็ไม่นั่งโอเคค่ะตอนนี้นั่งแล้วโอเคนั่งตอนนี้เครื่องบินตกหลุมอากาศนั่งค่ะนั่งโอ้โหท่านั่งแอร์ <laughs> ยังอีกยังไม่นั่งอีกโอ้ยทำไมป่วนขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย อ้าวเกิดเหตุฉุกเฉินบนเครื่องบินเดี๋ยวนี่คุณไปกดอะไรคะเนี่ยฮะคุณไปกดอะไรอ้าวขออุ้มด้วยเป็นไงล่ะลงไปลงไปกันลงไปกันเครื่องบินจะตกแล้วเออจ้าจ้าจ้าอ้าวเป็นไงตอนนี้ <laughs> อ้าวเฮ้ยดู ผู้โดยสารคุณไปกดอะไรคะนั่นโอ้โหดูกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องลงมาจากเครื่องบินเลยนี่เราคิดผิดคิดถูกเนี่ยที่เอาผู้โดยสารคนนั้นขึ้นไปบนเครื่องบินอุ้ยเหมือนกับว่าตอนนี้มีคนมาใช้บริการสวัสดีค่ะฉันเป็นแอร์โฮสเตสนะคะนี่เดี๋ยวเราไปยืนประจำที่เลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวคุณคะใครมีอาวุธคะนั่น <laughs> ทำไมเครื่องดังล่ะเชิญค่ะเชิญค่ะมาได้เลยค่ะเชิญค่ะอ่าตอนนี้เราก็พาผู้โดยสารคนนี้เข้าไปที่เครื่องบินนะเข้าไปได้เลยค่ะเข้าไปค่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะนายยาดมตาหงไทยเข้ามาอีกแล้วเชิญนั่งได้เลยนะคะนี่มานั่งตรงนี้ได้เลยค่ะนั่งได้เลยค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะผู้โดยสารจะกินอะไรหรือเปล่าคะกินไหมคะกินอะไรหรือเปล่าเอาโค้กอ๋อเอาโค้กค่ะนั่งดีๆนะคะตอนนี้เครื่องบินตกหลุมอากาศนะคะแล้วเราก็เอาอาหารไปให้ลูกค้ามาแล้วค่ะโค้กมาแล้วค่ะหยิบได้เลยนะคะหยิบโค้กได้เลยนะคะหยิบโค้กได้เลยค่ะแล้วตอนนี้ผู้โดยสารก็เอาโค้กไปกินแล้วเออคุณคะคุณคนนี้นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะกินอะไรหรือเปล่าคะอ่ากินโค้กเหมือนกันโอเคงั้นเดินไปเก็บแล้วนะคะไม่น่ามีใครกินอะไรแล้วอะไรจะไปไหนกันคะจะไปไหนกันเออเดี๋ยวนะจะมายืนเต้นบนเครื่องบินไม่ได้นะคะเดี๋ยวเครื่องบินตกหลุมอากาศเห็นไหมคะนั่งเครื่องบินสั่นอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้วเกิดเหตุฉุกเฉินอีกแล้วนี่นายเข้าไปกดอะไรอีกเนี่ยฮะเออนายคนนี้นี่มันมีการแบบว่าเตะกันออกจากเครื่องบินได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะผู้โดยสารไม่ต้องตกใจนะคะปรากฏว่าตอนนี้แอร์โฮสเตสกับผู้โดยสารเข้ามาขับเองเลยตอนนี้เราก็มาบังคับเครื่องบินแทนแล้วนะรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้มันเกิดเหตุฉุกเฉินอ้าวปรากฏว่านายคนนี้จากผู้โดยสารกลายเป็นกัปตันเครื่องบินไปแล้วถึงแล้วนะคะถึงแล้วค่ะถึงแล้วลงค่ะลงลงนะคะถึงแล้วนะคะไปค่ะอ่ะหยิบกระเป๋ามาค่ะตามแอร์มานะคะขอให้ผู้โดยสารเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายโอ้โหให้เงินก้อนโตมาเลย <laughs> อันนี้ค่าบริการค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะโอ้ให้เงินก้อนโตมาเลยนะเป็นแอร์โฮสเตสนี่มันช่างดีจริงๆส่วนนายยาดมตาหงไทยก็กลับบ้านได้แล้วนะแล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ลองเปลี่ยน map นะจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยเข้ามาเล่นเป็นพนักงานในสนามบินแต่ถ้าหากเราเป็นผู้โดยสารเนี่ยจะฟรีแต่ครั้นี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยอยากจะลองเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะเดี๋ยวครั้นี้เราจะลองเป็นแอร์โฮสเตสใน map นี้บ้างรู้สึกว่าใน map นี้เนี่ยมันมีเหมือนเอ่อโอ้โหอย่างเท่เลยทุกคนมีนี่มามารับเราด้วยอ่ะเหมือนเป็นรถไฟอ่ะรถไฟเพื่อที่จะไปส่งเราบนเครื่องบินอ่ะทำเหมือนมากบอกเลยว่าทำเหมือนฟุดๆไปเล
Please keep clear and hold on.
ย นี่แล้วตอนนี้รถไฟก็วิ่งแล้วโอ้โหอย่างเท่เลยโอ้สวยเลยโอ้ว่าไปแบบนี้ก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องไปขึ้นเครื่องบินที่ตึกนั้นนี่แล้วรถไฟก็มาส่งเราที่ terminal นี้โอ้โหอย่างแจ่มอ่ะอุ้ย <laughs> เดี๋ยวทำไมส่งกันแบบนี้อ่ะหัวทิ่มหัวตามหมดนี่ดูเหมือนกับว่าเราต้องมา gate นี้เห็นไหมว่ามีเครื่องบินลำสีแดงจอดอยู่นั่นคือ gate สองแล้วตอนนี้ประตูก็ได้เปิดแล้วเราก็เข้าไปในเครื่องบินกันจากการที่ดูเนี่ยมีผู้โดยสารเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น <laughs> มีแค่คนเดียวเหรออ๋อเป็นแบบ first class ด้วยนะเนี่ยดูสิเป็นแบบ first class อ๋ออันนี้น่าเป็น เอ็น พี ซี นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งของแอร์โฮสเตสอ่านี่ไงโอ๊ยเดี๋ยว เอาเอาใหม่นะเอาใหม่นะไม่ได้ดิมันนั่งยังไงเนี่ยตรงแอร์โฮสเตสเนี่ยอ๋อมันต้องนั่งแบบนี้เมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยอ่ารู้สึกว่าตอนนี้มีผู้โดยสารเพิ่มอีกหนึ่งคนที่นั่งไหนคะที่นั่งไหนคะขอแอร์ดูหน่อยค่ะอ่าผู้โดยสารนั่งชั้นประหยัดอ๋อนี่ไงนี่มีการบอกว่าผู้โดยสารถือตั๋วชั้นประหยัดนะถึงว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถนั่ง first class ได้แล้วตอนนี้เครื่องบินก็ได้ทำการออกแล้วนี่แล้วตอนนี้มันก็บังคับให้เรานั่งนะทุกคนนะด้วยความที่เครื่องบินมันจะออกแล้วมันก็บังคับให้เรานั่งแล้วตอนนี้เครื่องบินก็ขึ้นแล้วโอ้โห โอ้โหทำไมเครื่องบินไวจังเลย ทำไมกัปตันขับไวจังล่ะจะบอกนะว่าถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอเรายังไม่บริการคนบนเครื่องบินเลยถึงแล้วเหรอก็ได้ลองมาใช้ตัวละครนี้แล้วก็เอามาแต่งเป็นแอร์โฮสเตสนะหรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินใน Brookhaven บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยเพราะว่าก็ไม่เคยมาทำอาชีพใน Brookhaven เลยส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันในคลิปนี้ก็ได้มาสานฝันตัวเองในการที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสสนใจขึ้นเครื่องบินไหมคะแล้วผู้โดยสารคนนี้ก็ยอมมากับเราแต่โดยดีเอาอาหารไปเสิร์ฟผู้โดยสารก่อนอ๋อผู้โดยสารกินโดริโทสเลยโอเค <laughs> ไม่ค่อยจะหิวเท่าไหร่ระวังเครื่องบินตกหลุมอากาศนะคะผู้โดยสารนั่งดีๆนะคะกินอะไรอีกไหมคะเอากินนมเปรี้ยวอีกเหมือนกับว่าผู้โดยสารคนนี้น่าจะหิวน่าดูนะ